สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูแกงอีลอกป่านะคะ บางคนบอกว่าอีลอกป่ามันคันนะคะ ก็คันจริงๆแหละค่ะ ถ้าคนทำไม่เป็นก็จะคันนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูนะคะ ว่าวิธีการทำแกงอีลอกป่าเป็นยังไง ไม่ให้คันนะคะ แล้วแถมอร่อยอีกต่างหากค่ะ ไปดูกันเลย เนี่ยค่ะ ได้มาแล้วเราก็มาลอกเปลือกออกนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ หน่อไม้หน่อหนึ่งนะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้นๆ นำไปต้มให้ความขมมันออกค่ะ อีลอกป่าเหมือนกันนะคะ ต้องนำไปต้มก่อนค่ะ ให้ความคันมันออกนะคะ ไม่ต้องต้มเปื่อยมากนะคะ อ่า เห็ดนางฟ้าเพิ่มความอร่อยค่ะ หน่อไม้ที่เราต้มไว้แล้วนะคะ แกงอีลอกป่าต้องมีความเปรี้ยวค่ะ ใบมะขามอ่อน อ่า ต้องมีความเผ็ดด้วยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ ลูกโดด อันนี้คือพระเอกของเราใบแมงลัก อันนี้ก็คือหัวหอม ปลาทูเพิ่มความนัวนะคะ ส่วนนี้ก็ใบย่านางนำไปปั่นแล้วเอามาคั้นแต่น้ำ เอากากมันออกนะคะ ตำพริกเลยจ้า ตำปลาทูด้วยไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เพิ่มความนัวลงไป แค่นี้ก็พอ ตั้งไฟนะคะ ใส่พริกลงไป น้ำเดือดแล้วใส่ปลาทูจ้า ใส่ลงไปเลย ปลาร้าค่ะ คนอีสานขาดปลาร้าไม่ได้ ความนัวก็เหมือนกันนะคะ ผงชูรสแล้วก็เกลือนิดนึงค่ะ ลูกโดดค่ะ ชอบเผ็ดใส่ไปเลย หัวหอมแดง อ่า เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ต้องมีความเปรี้ยวนะคะ แกงอีลอก อ่า ใส่ลงไปเลย น้ำปลานะคะ น้ำปลานัวจ้า นี่เห็ดนางฟ้าใส่ลงไป หน่อไม้ใส่ลงไป เพิ่มความกลมกล่อมนะคะ น้ำตาลจ้า ใส่ลงไปโลด นี่อันซินของเรานะคะ อีลอกก็ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้นะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ ห้านาที น้ำเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มาชิมดูค่ะ อ่า จางไปใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำปลาค่ะ น้ำปลา อ่า พระเอกของเราค่ะ ความหอม ใส่ลงไป ปิดฝาไว้ ปิดไฟเลย สุกแล้วนะจ๊ะ หอมมากเลย ตักใส่ถ้วยเลยจ้า พร้อมกินน้ำบัดนาว หน้าตาดูดีมากเลยค่ะ เห็นไหม น่ากินไหมคะ นี่ มาค่ะ กินข้าวกัน หิวหิว อ่า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยล่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย